สวัสดีค่ะทุกคนก็ยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่องของแม่หมอ Toeyly นะจ๊ะในคลิปแบบ random กันนะคะ คลิปนี้นะมาสำหรับหัวข้อของเราในวันนี้นะจ๊ะก็คือเป็นคำถามเนาะเหมือนเราถามไพ่อะไรอย่างเงี้ยว่า เขานะคะเจ็บปวดใจจากการที่ไม่มีคุณจริงหรือจริงไม่จริงนะคะ วันนี้เราจะให้ไพ่นะคะมาหาคำตอบนะมาให้คำตอบแก่เรานะคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลย ก่อนอื่นแม่หมออยากเช็คพลังงานพวกคุณนะแม่หมอขอดูก่อนว่า ชาว Random นี้นะคะ ตัวคุณเองอะยังคงเจ็บปวดจากการที่ไม่มีเขาอยู่ไหม ลองเช็คพลังงานกันนะ แล้วลองฟังดูนะคะ ตรงไม่ตรงอย่างไร ใบแรกอะไรเอ่ย ควีนถือดาบนะคะ เหมือนกับว่าตัดแล้วเนาะ จัตตินะคะ อะไรเอ่ย เด็กถือเหรียญนะคะ โอเค เป็นพลังงานแห่งความเข้มแข็งเนาะเข้มแข็งพอแล้ว ดีไม่ดีในบางคนอาจมีคนใหม่ๆเข้ามาแล้วก็เป็นได้ทำให้คุณเนี่ยนะคะ อาจจะไม่คิดไม่เจ็บปวดอะไร เกี่ยวกับเขาสักเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เนาะคุณน่ะเหมือนกับว่าแน่วแน่ในการที่จะแบบตัดเขาเต็มที่แล้วคุณมีความคิดมีความรู้สึกที่แบบว่า ถึงต่อให้กลับมา มันก็แบบไปกันไม่ได้มันแบบมันไม่ใช่อยู่ดี เพราะฉะนั้นทางเลือกเนี้ยเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดและที่คุณตัดเขาอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างที่บอกไปในบางคนคุณอาจจะมีรักใหม่ๆ มีคนใหม่ๆ เข้ามาดามใจแล้วอะไรเงี้ยก็เป็นได้เลยทำให้คุณเหมือนแบบว่าไม่ค่อยคิดเรื่องเขาหรือไม่เจ็บปวดเรื่องเขาสักเท่าไหร่เข้มแข็งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะชาว Random นี่ก็คือคุณไม่น่าจะเจ็บปวดใจที่ไม่มีเขาและทีนี้เราไปดูเขา เขานะคะยังคงเจ็บปวดใจจากการที่ไม่มีเราจริงๆหรืออ่ะแม่หมอขออีก5ใบจ้ะ มาไปดูกัน ใบแรกอะไร Strength นะคะ8ดาบ10ดาบ8ถ้วยนะคะโอ้ไม่ใช่10ถ้วยนะคะ แล้วก็5เหรียญคุณและเขาเคยเป็นครอบครัวกันเหรอคะ ใน พลังงานส่วนใหญ่แม่หมอคุณและเขาอาจเคยเป็นครอบครัวกันเลยเคยแบบว่า มีความสัมพันธ์ที่จริงจังไปเลย หรือว่าในบางคนอาจมี plan เคยมี plan หรือเคยคุยกันว่าเนี่ยเดี๋ยวจะแต่งงานกันนะจะอยู่ด้วยกัน และสุดท้ายก็เหมือนกับว่าไปไม่ถึงฝั่งฝันอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องขอบอกเลยว่าเขายังคงเจ็บปวดพวกคุณจริงๆค่ะ การที่ไม่มีคุณทำให้เขาเจ็บปวดบ้างมาก เหมือนกับว่ามารู้ตัวในวันที่สายเกินไปแล้วในวันที่ไม่มีคุณอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย นึกถึงตอนนั้นที่อยู่ด้วยกันว่าแบบคุณแบบช่างดีกับเขาเหลือเกินอะไรอยู่กับคุณแล้วมันมีความสุขดีนะพอมาตอนนี้มันเหมือนเงียบเหงา มันเหมือนห่อเหี่ยว มันเหมือนกับว่าไม่มีความสุขอะเหมือนเขาก็ได้รับกรรมเหมือนว่าได้รับกรรมคืออันเนี้ยแม่หมอไม่รู้ว่าใครผิดต่อใคร แต่ถ้าเขาเจ็บปวดเพราะคุณขนาดเนี้ยก็น่าจะแบบว่า ให้ตีไปที่เขาแล้วกัน เขาว่าความผิดอ่านมาจากเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณแบบว่าต้องกับเขาต้องจบลงอะไรเงี้ยก็เหมือนเขาได้รับกรรมอยู่อะไรเงี้ยตอนนี้แบบว่า ตอนไปก็จะไปอ่ะตอนเลิกก็จะเลิกอะไรเงี้ยแต่พอไม่มีเธอจริงๆแล้วไม่มีคุณจริงๆแล้วเขาแบบว่า ไม่มีชีวิตชีวาคิดมากอะไรเงี้ย move on เอาตัวเองออกจากจุดนี้ไม่ได้นะคะนึกถึงตอนอยู่ด้วยกันนึกถึงตอนดีต่อกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนะคะที่คำถามถามว่าเขายังคงเจ็บปวดจากการที่ไม่มีคุณจริงหรือคำตอบคือจริงนั่นเองจ้ะ อ่ะโอเคแล้วนี่นะคะก็คือเรื่องราวของคุณนะคะในคำถามนี้นะโอเคใครนะคะอยากดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะก็ทักมาแล้วกันตามช่องทางที่แม่หมอขึ้นไว้ให้นะคะนะอยากพูดคุยอยากปรึกษาอะไรนะคะก็ทักมาได้เลยอยากโรงเรียนไพ่ยิปซีนะคะก็ทักมาได้เช่นกันจะเป็นการสอนที่แบบว่าเป็นกันเองเนาะสอนเหมือนกับแบบว่า ให้คิดซะว่าแม่หมอเป็นเพื่อนที่แบบว่าชี้แนะที่เหมือนกับว่าแนะนำแล้วกันว่าควรอ่านไพ่ยังไงทริคเป็นยังไงอะไรเงี้ยจะเป็นการสอนแบบเป็นกันเองอะไรเงี้ยไม่ได้เน้นทฤษฎีไม่ได้อะไรแบบสบายๆนะคะ ค่าเรียนก็ไม่แพงนะ999 บาทก็ไม่แพงนะคะสอนให้จนกว่าจะอ่านเป็นเลยไม่ได้จำกัดเวลานะโอเคก็ใครสนใจนะคะก็ทักเข้ามาได้นะคะอยากจะใช้บริการเพื่อนคุยแก้เหงาก็ทักมาได้เช่นกันนะจ๊ะนะวันนี้ก็เท่านี้แหละแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ